สวัสดีครับ ผมนัทหน้าแก้วนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ กล่องตรงหน้าผมเนี่ยเป็นกล่องคุ้นๆ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูซิว่าในกล่องเนี้ยจะมีปืนอะไรอยู่ในกล่อง ปืนกระบอกนี้คือปืน Glock สิบเจ็ด แอล นะครับ เป็น Gen หนึ่ง สมัยที่สร้าง Gen หนึ่ง ใหม่ๆนะครับ จะมีการแข่งขันนะครับ เขาก็เลยทำสไลด์กับลำกล้องขึ้นมาเพื่อ ใช้เป็นปืนสำหรับแข่งขันนะครับ เพิ่มความยาวแต่ลดน้ำหนักสไลด์เพื่อให้การบริหารกลไกเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมถูกต้องใครที่อยากรู้ว่าผิวเทนนิเฟอร์เป็นยังไง ปืนกระบอกนี้เป็นผิวเทนนิเฟอร์แท้ๆนะครับ สมัยก่อนที่เข้ามาบ้านเราเนี่ยการตอกเลขกทเนี่ยครับผมจะบอกให้ว่าสไลด์ Glock แข็งแค่ไหนเนี่ยเราดูจากเลขกทนะครับ สมัยก่อนนี่ตอกไม่ลงนะครับ ถึงได้เห็นเลขกทจางๆแบบนี้นะครับ แล้วผิว Gen หนึ่งอย่างที่ผมบอกผิวด้ามเนี่ยจะเป็นเหมือนเปลือกส้มนะครับ เป็นเหมือนเปลือกส้ม จะไม่มีร่องลายกันลื่นนะครับ จะเว้าบริเวณส่วนหน้าเฟรม ในกรณีที่เกิดจากการ double feed หรือกระสุนมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้มือนะครับ เกี่ยวและดึงออกมาได้เลยนะครับ ศูนย์ ของปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นศูนย์กรอบขาวหน้าจุดขาวนะครับ น้ำหนักไกลแน่นอน ห้า ปอนด์จากโรงงานนะครับ ปืน สิบเจ็ด แอล ปัจจุบันนี้กระบอกที่ผมถือเนี่ยอายุประมาณ สามสิบสอง ปี เพราะผมดูจากเลขกทนะกทสามสิบ ปัจจุบันนี้ หกสิบสอง เนาะก็ สามสิบสอง ปี เดี๋ยววันนี้เราจะลองดูซิว่าไอ้ปืน สามสิบสอง ปีเนี่ย Gen หนึ่งเดิมๆทุกอย่างเนี่ยยิงแล้วผลของการยิงจะเป็นยังไง วันนี้เราจะยิงด้วยกระสุน Bullet Master นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองยิง Glock สิบเจ็ด แอล ดูนะครับ กับเป้าระยะ สิบ เมตรนะฮะ กระสุน Bullet Master ห้า นัดนะครับ ลองดูซิว่ายิงแล้วกลุ่มกระสุนเป็นยังไง ไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ กลุ่มกระสุน ห้า นัดนะครับ ระยะ สิบ เมตรนะครับ กับปืน Glock สิบเจ็ด แอล นะครับ สำหรับปืน สามสิบสอง ปี ผมว่ามัน เยี่ยมมากๆครับ มาลองดูซิว่าน้องท่านอื่นๆ ยิงในรูปแบบของกีฬายิงแล้ว ปืนกระบอกนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะให้แอดหนวดของเรานะครับ ลองยิงแบบนี้นะครับ เป้า สอง นัด เพจหนึ่งนัด เป้า สอง นัด เพจหนึ่งนัด ยิงพลาดไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ Shooter load and make ready โอเคนะครับ เดี๋ยวปล่อยตัวด้วย Pro Timer นะครับ พร้อม เรียบร้อยนะครับหกนัดโอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ at สี่สิบแปดนะครับยิงแบบนี้มันมี at อะไรนะเพจทีใช่ไหมเพจทีอยู่สี่เป้าเดี๋ยวจะลองดูซิว่า at สี่สิบแปดยิงผิดพลาดหรือเปล่านะครับกับปืน Glock สิบเจ็ด แอล พร้อม Load and make ready Stand by ต้องขอบคุณนะครับปืนกระบอกนี้จากสนามสามสามสามนะครับรังสิตนะครับที่นำปืน สิบเจ็ด แอล มาให้เราทดสอบขอบคุณกระสุน Bullet Master นะครับวันนี้ที่ให้กระสุนขนาด เก้า มอมอ มาทดสอบยิงกับปืน Glock สิบเจ็ด แอล กระบอกนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วรอดูว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีปืนอะไรมาเปิดกล่องยิงกันอีกนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ